สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงนะ แล้วก็เฮียวิทยานะคะ เจ้าของร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนั่นเอง วันนี้เราจะเอารถมาให้เข้ากับยุคเลยนะคะ ก็คือเอามาแบบประหยัดประหยัดเลยนะคะ คันนี้เป็นไฮบริดแล้วก็ยังมีรับประกันศูนย์อยู่ด้วยนั่นเองเนาะ คันนี้เป็น Toyota CHR
ตัวท็อปสุดนะ
หนึ่งจุดแปด เนาะ
ใช่เครื่อง หนึ่งจุดแปด
หนึ่ง
ไฮบริด
ตัวท็อป
ป้ายแดง หนึ่งหนึ่งห้าเก้า จำแม่นเลย
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งห้าเก้า เพราะว่าเป็นตัวแพงสุด หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ใช่
นะ ก็คือของเดิมปี
ปีสองพันสิบแปด
สองพันสิบแปด
ค่ะ
ปี สองพันสิบแปด
ตัวท็อป
ตัวนี้ตัวท็อปสุด ตัวท็อปสุด
ค่ะ
ตัวนี้มีออกนอกเลนด้วยนะ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียว เช็คศูนย์โตโยต้าตลอด แล้วล่าสุดเนี่ย ยังไม่ครบดิว ก็คือ
อือหือ
ยังไม่ครบดิว หนึ่งหมื่น โล
ค่ะ
นะ ยังเหลืออีกประมาณ สี่ห้าพัน โล หรือว่า ห้าหกพัน โลเนี่ย แล้วคราวนี้มันนานแล้วไง
อ๋อ
ก็เลยแบบว่ามาอยู่กับเราแล้วเรามาดู
ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าอ่ะไปแถมดีกว่า แถมจัดโปรแถมน้ำมันเครื่องที่ศูนย์โตโยต้าใหญ่ให้เลย เราก็เลยเพิ่งไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาให้ใหม่
ค่ะ อ๋อ
จัดโปรเนี่ยแล้วก็มาปรับลดราคาด้วยก็คือของเดิมเนี่ยก็คือตั้งอยู่หน้าร้าน ห้าเก้าเก้า
ค่ะ
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็คือไลน์เนี้ยก็คือมาลดให้นะ เอาไปแบ่งปันกันไปใช้ ก็เหลือ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ห้า ห้าหก ห้าเจ็ด
ห้า
ห้าแปด ห้าเก้า
ห้าหกเก้า ใช่ไหม
กี่หมื่นนะ ลงไปกี่หมื่น
ห้าเก้าเก้า
<coughs> เพิ่งมานึก
ลบห้าหกเก้า
ห้าหก
สองหมื่น
ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า
สามหมื่น
สามหมื่นพอดีใช่ป่ะ เพราะลงท้ายด้วย
ใช่
เก้าพัน เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
เออสามหมื่นพอดีนะ
สามหมื่น
สามหมื่นพอดี ก็ จากราคาที่
เครดิตดี
ห้าเก้าเก้า
ค่ะ
ลดลงไป สาม สามหมื่นบาทเลยรายนี้นะ
ใช่
แบ่งปันกันไปใช้ ห้าแสนกว่าบาท แล้วรถคันนี้สวยมากนะ คือผมรับประกันให้เลยคันนี้ การันตีให้ รถเช็คศูนย์ตลอดและขับดีมาก สภาพสมบูรณ์นะ แล้วก็ สีไม่เคยเคลียร์ สีเดิมจากป้ายแดงทุกชิ้นเลยสีเดิมจากป้ายแดงทุกชิ้น
ค่ะ
และยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยางเปลี่ยนรอบสอง ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกเต็มๆเลย อ่ะ เดี๋ยวกล้องมาให้ดูดอกยาง
ดอกเต็มเต็ม
ดูดูดูหลังยางดอกอ่ะ อ่า ความลึกความดอก ยางของดันลอป ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี่เส้น สเปคยางรุ่นนี้ก็ สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบเจ็ด ลายห้าก้านสปอร์ต สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบเจ็ด นะ สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบเจ็ด
คันนี้ถ้าฟรีดาวน์
ที่ตอนนี้วิ่งไป แปด แปดหมื่นหรือเก้าหมื่น
เก้าหมื่นปะเก้า
เก้าหมื่นโลพอดีใช่ปะ
แปดหมื่นหรือเก้าหมื่น เหมือนจะเก้าหมื่น
เก้าหมื่นโลนะเพิ่งจะแตะ
แต่เดี๋ยวหญิงแจ้งเรทผ่อนก่อนเนาะ
เพราะเราซื้อมา แปดหมื่นกว่าโล แล้วคราวนี้ อ่า เดี๋ยวนะ เก้าหมื่น อ่า เก้าหมื่นโล เก้าหมื่นโลพอดี เก้าหมื่นโล ตัวท็อปสุด
คันนี้ถ้าเครดิตดีนะคะ จะเต็มฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก เก้าพัน เก้าพัน กว่าบาท
ตัวนี้ไม่เคยยังไม่เคยกระจกยังไม่เคยแตก อันนี้ติดมาจากเมืองนอกเลยมาจากญี่ปุ่นเลขรหัสตัวถังยังอยู่เลย เลขรหัสตัวถังก็ยังอยู่ อันนี้กระจกหน้าไม่เคยเปลี่ยนเลยมาจากญี่ปุ่นเลย ตัวนี้เป็นรถนำเข้า โตโยต้าเอาเข้ามานะเออตัวนี้ไฮบริดตัวนี้เล่นได้ตัวนี้เล่นได้จอมอึดจอมทนและแบตเตอรี่จะหมดประกันอีกสิบปีก็โตโยต้ารับประกันให้จะไม่หมดอีกทีก็ปีหกแปด สองแปด สองแปดพูดผิด
สองพันยี่สิบแปด
<laughs> สองพันยี่สิบแปด ปีนี้มันปีหกแปดพูดผิด ปีสองพันยี่สิบแปดพอรถปีสิบแปด
อีกประมาณสี่ปีสี่ห้าปี
สิบปีก็เป็นหมดอีกทีปีสองพันยี่สิบแปด
ใช่
อ่านี่ แบตเตอรี่ก็คือใช้ได้สิบปีภายในสิบปีอ่ะมันก็เหมือนพวก
ใช่
Toyota Alphard อ่ะ เหมือน Toyota Camry ก็คือจะมีไฟอย่างใดอย่างหนึ่งโชว์
ค่ะ เตือน
โชว์เตือนเกี่ยวกับเรื่องแบตเนี่ยเราก็เปิดเคลมได้เลย
ค่ะ
เราก็เปิดเคลมได้เลยอะไรประมาณนี้แต่ถ้ารถเนี่ยอยากจะให้ใกล้ๆสิบปี
อือฮึ
อยากจะให้ใกล้ๆสิบปีแล้วไฟค่อยโชว์เพราะว่าหนึ่งคนที่ซื้อมือสองไปเนี่ยอย่าดีใจว่าอย่าอย่าดีใจว่าเอ๊ะถามว่ารถคันนี้เปลี่ยนแบตหรือยังสมมติว่า
ค่ะ
รถเขารับประกันสิบปีแล้วห้าปีห้าปีใช้คันนี้ไปแล้วคนมาซื้อมือสองบอกแบตเปลี่ยนยังบอกเปลี่ยนแล้วโอ้ดีใจถ้าถ้ายังไม่เปลี่ยนบอกโอ้ไม่ดีเลย อย่าคิดแบบนั้นความจริงมันจะตรงข้ามหนึ่ง
ค่ะ
เวลาเราซื้อไปแล้วอันนี้อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่าการรับประกันแบตเตอรี่สิบปีของ Toyota Alphard Toyota ซี เอช อาร์ Toyota Camry พวกนี้ ภายในสิบปีเนี่ย
ค่ะ
ก็คือทางศูนย์รับประกันให้แค่หนึ่งครั้ง
อืม
เคลมให้แค่หนึ่งครั้งหญิง
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าสิบปีเนี่ยไฟโชว์แล้วจะมาเปลี่ยนไฟโชว์จะมาเปลี่ยนไม่ใช่
อือฮึ
มันเป็นประมาณนี้คือเขาจะเปลี่ยนให้หนึ่งครั้งแล้วไฟเนี่ยไม่ได้โชว์ง่ายๆ
อืม
ไฟไม่ได้โชว์ง่ายๆเนี่ยบางคันนะลูกค้าวิ่งมา สองแสน สามแสน บางคันก็ยังไม่โชว์เลยนะหญิงบางคันก็วิ่งเยอะเป็นเซลล์อ่ะเขาบอกเอาไปใช้เขาวิ่งทั่วประเทศ
ใช่ ค่ะ
เนี่ยรถปีขนาดนี้เราเคยเจอวิ่งมา สามแสน สี่แสน แล้ว
อืม
ก็ถามเขาว่าคือรถมันยังไม่ถึงสิบปี
ค่ะ
ถามว่าไฟโชว์หรือยังเขาบอกยัง
อืม
แล้วจะไปให้อ่าโตโยต้าเขาเคลมแบตเขาบอกอ่านโยบายยังไม่มี นี่มันเป็นประมาณนี้แล้วเขาบอกว่าให้ใช้ไปเถอะภายในสิบปีมันจะมีไฟโชว์
อ๋อ อ
เนี่ยเออืเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือตอนนี้มัน
ม ค่ะ
รถมันปีสิบแปด สิบแปดก็ไปหมดพศยี่สิบแปดเนี่ยก็คือถ้า
ยี่สิบแปด
เอาง่ายๆปียี่สิบเจ็ดอะพศยี่สิบเจ็ดใครซื้อกันนี้ไปนะไฟโชว์แล้วถือว่าโชคดี
ค่ะ ใช่
คราวนี้เหมือนกันแบบว่าเหมือนกับแบบเพราะว่าศูนย์เขารับประกันให้สิบปีถูกป่ะเหมือนอายุแบตเขาได้สิบปีอะเอาเอาคิดง่ายๆคิดภาษาชาวบ้านอะ
ใช่ ค่ะ อืม
เหมือนเราได้แบตใหม่ไปแล้วใช้ไปอีกสิบปีแล้วถามว่า ใช้ไม่ถึงหรอกสิบปีเพราะเผลอเดี๋ยวห้าปีรถรุ่นใหม่ๆก็ออกมาผ่อนไฟแนนซ์สี่ปีห้าปีบางทีบางคนก็ผ่อนหมดเปลี่ยนใหม่บางคนก็ยังผ่อนไม่หมด
เบื่อ อื
ก็เปลี่ยนอีก
ม
<laughs> จะเป็นประมาณนี้นะเอออ่ะดูภายในเขาอืมหน้าภายในก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะ
ค่ะ
Toyota CHR ตัวท็อปอืม
ดีไซน์แบบเป็นทรงสปอร์ตนะคะ แล้วก็เอกสารอะไรพวกคู่มือการใช้อะไรก็คืออยู่ครบหมด แล้วก็อันนี้ที่เห็นก็คือเป็นใบห้อยคอนะคะ ที่มาจากของศูนย์โตโยต้านั่นเอง เพราะว่าอย่างที่เฮียวิทย์บอกนะคะ ก็คือคันนี้เช็คศูนย์ตลอด
เออดูหยิบเอกสารหน่อยอีก
ค่ะ
เออแผงข้างเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะเนี่ยเอากล้องมาจับตรงนี้หน่อยมันจะเป็นวัสดุอ่าเป็นวัสดุเรียกไม่ถูกนะเป็นวัสดุแปลกๆใหม่ๆนะมันจะเป็นมันจะเป็นคล้ายๆเหมือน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 เพชรนะหญิง
หือ
ผมแบบแบบเหมือนถ้าเป็นสีคริสตัลอ่ะมันจะออกแต่อันนี้ว่ามันอันนี้มันเป็นออกสีน้ำตาล
ไม่รู้เขาเรียกอะไร
มันจะเป็นใช่วัสดุตัวนี้มันมันแปลกตาที่
ค่ะ
<laughs> เขาผลิตมาแปลกตา
ใช่
เราเราเราไม่ค่อยได้เคยเห็นวัสดุแบบนี้ไงแล้วก็ทำออกดีไซน์มาแปลกๆก็คือเป็นเอกสารเกี่ยวกับพวกรถนี่แหละนะ
ใช่ ค่ะ
ก็คือสามอย่างสี่อย่างอะไรอ่ะแล้วนี้แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ยอันนี้ใบเสร็จ
ก็มีมาอืม ค่ะ
แบตเตอรี่เอ่อก็เปลี่ยนใหม่แล้วแล้วก็น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่แล้วใบห้อยคออยู่นั่นนะแล้วก็ใบเสร็จอยู่นี่เลย
อันนี้ใบเสร็จอยู่นี่
อืม เนี่ยก็คือเมื่อวันที่เดี๋ยวอ่านให้ฟังก็ได้อ่าวันที่เท่าไหร่เอ่ย
สิบเก้า
สิบแปดเดือนสิบเอ็ดปีสองสี่สิบแปดเดือนสิบเอ็ดก็คือเดือนนี้นะใช้ให้ลูกน้องไปเปลี่ยนเมื่อวันที่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดปีสองสี่นี้เองเลขไมล์วิ่งไป
อ๋อสิบแปด ค่ะ
เก้าหมื่นหนึ่งพัน โล
อือหือ
เก้าหมื่นหนึ่งพัน โล เจ็ดร้อยสิบหก โลตอนนี้ที่เลขไมล์แต่ข้างหน้าก็คือ เก้าหมื่นสองพัน โลนะรับประกันเลขไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์เอ้เจ้าของเดิมก็นั่งยันนอนยันแล้วเราก็รับประกันต่อให้นะ
ค่ะ ใช่
คือรับประกันเลขไมล์แท้แล้วก็รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้ามีรับซื้อคืนเลยนะเม็ดอาร์คเดิมตะเข็บเดิมทั้งคันอันนี้นะสีเดิมจากป้ายแดงทุกชิ้นนะเม็ดอาร์คของโตโยต้าจะประมาณนี้อ่าของ ซี เอส อาร์ เขาจะมีประมาณเว้าๆประมาณนี้เขาจะทำแปลกๆอ่าไม่ค่อยเหมือนรุ่นอื่นตัวนี้เขาจะมีเว้าอ่าทำแปลกๆออกมาเออเนี่ยสวยคันนี้รถไม่เคยเคลียร์สีเลยสีเดิมจากป้ายแดงทุกชิ้นเลยแล้วสีเงาวาวตัวนี้จะเป็นสีดำ
ค่ะ แล้วก็อันนี้มือเปิดอยู่ข้างบนเนาะ
ดำเมทัลลิกดำแก้ว อ่า
ข้างหลังก็จะดีไซน์เป็นทรงสปอร์ต
ใช่
มีที่วางแก้วอะไรให้เรียบร้อยเลยค่ะ นั่งสบายอยู่นะ พื้นที่ข้างหลังก็กว้างนะคะ
ตัวนี้เติมน้ำมันเบนซิน
เบนซิน
นะคือน้ำมันของเขาก็ โซฮอลเก้าหนึ่ง อียี่สิบ
เติมได้ถึง อี ยี่สิบ
ใช้ได้ถึง อี ยี่สิบไหมอันนี้อ่านให้ฟังก็คือ ตัวนี้เนี่ยรองรับ อี ยี่สิบ ก็จริงแต่เวลาคือตัวนี้เขา
ค่ะ
ประหยัดอยู่แล้วประหยัดอยู่แล้วคือแนะนำถ้าเติมเนี่ยอยากจะให้เติมของถ้าใครเอาไปใช้อยากให้เติมโซฮอลเก้าห้าคือให้
ค่ะ โซฮอล์ เก้าห้า
ให้เขากินดีหน่อยนะแล้วเคยไปลองแล้วหญิงเติม อี ยี่สิบ กับ E E R เติม อี ยี่สิบ กับ
กับ เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าห้า
โซฮอลเก้าห้า สมมติว่าระยะทางวิ่ง สี่ร้อย ห้าร้อย โลเนี่ยลองไป test มาเนี่ย กินใกล้เคียงกัน และอัตราการเร่งของโซฮอลเก้าห้าเนี่ย รู้สึกว่ากำลังมันจะดีๆกว่าแล้วเครื่องยนต์เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแบบว่าที่เขาบอกว่าบางทีจะมีสั่นหรืออะไรอาการพวกรถรุ่นเก่าๆอ่ะอ่าบางทีเติมข้าวเทไม่พออ่ะเครื่องมันจะมีสั่นๆรุ่นเก่าๆแต่รุ่นใหม่ๆมันไม่สั่นอยู่แล้วไง
ค่ะ
แต่วันนี้ เราอยากจะให้เขากินดีหน่อยเพราะว่าไฮบริดเนี่ยเขาประหยัดในตัว
อือฮึ
ประหยัดในตัวแล้วเติม อี ยี่สิบ กับโซฮอลเก้าห้าไม่ได้แตกต่างพอไม่แตกต่างอะหญิงเราจะไปใช้น้ำมันที่มันด้อยคุณภาพเพื่ออะไรอ่ะเพราะว่า อี ยี่สิบ เครื่องยนต์ความสะอาดของเครื่องยนต์เนี่ยมันสู้โซฮอลเก้าห้าไม่ได้โซฮอลเก้าห้าเนี่ยน้ำมันเบนซินเนี่ยมันจะเยอะกว่ามันจะเยอะกว่า
อืม
อี ยี่สิบ เนี่ยค่าออกเทนอ่ะมันจะเยอะ แล้วน้ำมันมันจะน้อยเนี่ยมันเป็นประมาณนี้ในลิตรต่อลิตรด้วยกันเนี่ยประมาณนี้เออ แนะนำให้เติมโซฮอลเก้าห้าดีกว่าเพราะเราเวลาเราใช้เนี่ยเรายังใช้โซฮอลเก้าห้าเนี่ยและการสิ้นเปลืองเวลาไปขับระยะทางลิตรต่อลิตรเนี่ยใกล้เคียงกัน
ค่ะ อะฮะ
พอใกล้เคียงกันเสร็จแล้วเราใช้น้ำมันดีดีกว่า
ค่ะ
อย่างประมาณนี้รักษาเครื่องยนต์ด้วย เออ ตัวนี้ก็ ว่าอ่ะข้างท้ายก็เป็นประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวดูอืม
รุ่นนี้เป็นอะไรที่ขับง่ายคล่องตัว
ใช่ ประหยัดน้ำมันนะเครื่องเครื่องพันแปดตัวนี้ประหยัดน้ำมันเป็นโตโยต้าไฮบริดด้วยตอนนี้กำลังมาแรง
ค่ะ ใช
ไฮบ่ริดกำลังมาแรง CHR ตัวนี้นะออกดีซุ้มดีไซน์สวยมากเลย นะ ออกดีไซน์มาแบบว่าลงตัวไม่ต้องไปแต่งอะไรเลย
ค่ะ
ตัวนี้เขาแต่งมา ออกแนววัยรุ่นในตัวอยู่แล้วอย่างเงี้ยเอออ่ะ ข้างท้ายก็จะเป็นประมาณนี้เออนี่ อืมนี่
มีเครื่องมือ
ที่เติมลมยาง ที่เติมลมยางกระบอกอะไรจะอยู่นี่แม่แรงอยู่นี่ที่ไขล้ออยู่นี่เออนี่ที่ลากจูงอยู่นี่เนี่ย
ให้ ค่ะ รุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่แล้ว
คือ ใช่ไม่มียางอะไรไม่ต้องไปหายางอะไรไม่ได้หายก็คือเป็นระบบรุ่นใหม่รุ่นใหม่จะเป็นเวลายางรั่วก็จะใช้น้ำยา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
น้ำยาเติมเออ ตัวนี้ถ้าเรียกก็เหมือนฮัทแบ็กห้าประตูนะ
ค่ะ
เออตัวนี้เป็นทรงห้าประตูฮัทแบ็ก
ใช
อย่างเงี้ย่เออเนี่ยสวยสวยตัวนี้อย่างเงี้ยอืม ยางดันลบยางเปลี่ยนแล้วยางใหม่ยางก็ใช้ไปอีกสองปีได้อ่า
ค่ะ
เนี่ยข้างหลังก็จะประมาณนี้นะข้างหน้าก็ประมาณนี้ เดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์กัน อันนี้อ่าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ สตาร์ทเครื่องยนต์มาเนี่ยให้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 สังเกตตรงภาษาอังกฤษว่า Ready ขึ้นเขียวๆ คนที่ไม่เคยใช้ไฮบริดถ้าคนที่เคยใช้ไฮบริดแล้วเขาก็จะรู้ อ่าตรงที่ที่ที่นิ้วชี้ไปตรงเนี้ยสัญลักษณ์ Ready ก็จะขึ้น พอสัญลักษณ์สัญลักษณ์ Ready ขึ้นเนี่ยรู้แล้วว่าเครื่องยนต์พร้อมพร้อมที่ จะทำงานละ
ค่ะ
อ่าแต่เครื่องยนต์เนี่ยเวลาสตาร์ทใหม่ๆของระบบไฮบริดอ่ะเขาจะเงียบ อย่างเงี้ยถ้าคนไม่เคยใช้ไฮบริดว่าเอ้ยเครื่องยนต์ติดยังนะแต่จริงๆเครื่องยนต์เขาติดแล้วก็เข้าเกียร์เดินหน้าเข้าเกียร์ถอยได้เลย
อือหือ
อย่างเงี้ยแอร์ แอร์ก็แยกส่วนนะมี Eco Mode ประหยัดน้ำมัน ปรับอุณหภูมิแยกทิศทางได้เลยสองฝั่งเนี่ย Duo ก็คือแยกแยกแยกอิสระทั้งสองฝั่งได้เลยแอร์ตัวนี้ดี ควบคุมอุณหภูมิแยกอิสระตัวนี้เรื่องแอร์แล้วก็ฟังก์ชันวิทยุก็จะเป็นประมาณนี้ แอร์เบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้านี่ไม่ต้องไปกังวลเขาเลยนะเวลาเราสตาร์ทรถเสร็จปั๊บ ก็เวลาเลื่อนเกียร์ปุ๊บ
เขาปลดให้อัตโนมัติ
เขาจะปลดให้เหมือนกับโตโยต้าเอาผ่านใช่ปะพอเวลาผ่านมาปั๊บพอจะเข้าเกียร์ปั๊บนั่นเนี่ยเขาจะสลัดเบรกออกมาให้โดยอัตโนมัติเหมือนโตโยต้าเอาผ่านไม่ต้องไปพะวง เนี่ยแล้วก็เบรกโฮแล้วก็ระบบป้องกันลื่นไถลแล้วตัวนี้ก็ cruise control ในกล้องเห็นไหมตรงที่นิ้วชี้ตรงไปนี้อ่าตรงนี้ปลอกพลาสติกก็ยังไม่ได้แกะ cruise control แล้วก็ใช้งานร่วมกับตัวท็อปตัวท็อป ซี เอช อาร์ เนี่ยสังเกตง่ายๆถ้าลูกค้าไปดูที่ไหนเนี่ยให้ให้เป็นจะเป็นสัญลักษณ์รูปรถแล้วก็เป็นเหมือนถนนนะแล้วก็มี ตรงเนี้ยสัญลักษณ์รถแล้วตรงนี้ตัวออกนอกเลน
ค่ะ
เนี่ยตัวท็อปสุดก็คือผลิตออกมามีตัวออกนอกเลน
อือหือ
ตัวรองตัว low ไม่มีให้ให้เฉพาะตัวท็อปอย่างเดียว กระจกก็ตัวนี้ก็ตัดแสง ตัดแสงแอร์ออโต้นะก็คืออ่ะลืมเข้าเกียร์ถอย เลขไมล์เก้าหมื่นเมื่อกี้ส่องแล้วเนาะส่องยัง อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลขไมล์หน่อยดูชัดๆดูชัดๆอ่าอ่าเดี๋ยวดูเลขไมล์หน่อย อืม เก้าหมื่นเก้าหมื่นสองพันเห็นชัดแล้วนะเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดกิโล
ค่ะ
โอเคอ่ะดูกันชัดๆอ่าอันนี้ฝั่งนี้ก็ multifunction อะไรพวกนี้อยู่ครบนะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมอ่ะเข้าเกียร์ถอย
แอร์นาโนอี
อ่าตัวนี้อ่ะเกียร์ถอยเวลาเข้าตรงนี้กล้องชัดแจ๋วเลย
ค่ะ
นะของโตโยต้ากล้องก็ชัดแล้วอึดทน เวลารถสตาร์ทปั๊บแล้วก็เข้าเกียร์ถอยแล้วกล้องสั่งงานไว เออ เนี่ยตัวท็อปก็ได้ไฟหน้าออโต้นะตัวนี้มีไฟหน้าออโต้สัญลักษณ์ ไฟหน้าออโต้อืม ตัวนี้ก็จะมีปรับนี่ด้วยตัวท็อปก็จะให้ตัวนี้ที่ปรับดัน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 หลังเวลา เวลาเดินทางไกลนะก็จะมีตัวนี้ให้เออเนี่ยตัวนี้ที่ปรับแต่ตัวนี้ไม่ได้ให้ไฟฟ้าตัวนี้ยังไม่ได้ผลิตไฟฟ้าเออแค่นั้นเองขนาดตัวท็อปก็ยังไม่ให้ไฟฟ้าแต่จริงๆรถล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนี่คนจีนโตโยต้าน่าจะให้นะอันนี้ตำหนินิดนึงนะตำหนิตำหนิเพราะว่ารถไม่ใช่ถูกๆล้านกว่า
ค่ะ <chuckles> ใช่ ค่ะ
ล้านกว่านะยังไงให้เบาะคนขับสักตัวหนึ่งให้มันชื่นใจ
ค่ะ
เออแต่ตัวนี้
คุณอุทัยรักช ถามว่าแล้วเวลาชาร์จไฟชาร์จตรงไหน
อ๋อไม่ต้องตัวนี้เป็นเป็นไฮบริดครึ่งท่ออ่าเป็นไฮบริด
ไฮบริดไม่ต้องชาร์จไฟ ไฟฟ้า
แล้วระบบไฟอ่าเขาเรียกว่า ไฟฟ้าครึ่งท่อน
ค่ะ
ไม่ได้เป็นไฟฟ้าตัวนี้ไม่
เขาจะชาร์จเวลาเราขับ
ไม่ต้องไปกังวลเรื่องการชาร์จแบตเพราะว่า
ค่ะ
ไฮบริดเนี่ยดีตรงที่ว่า เขาจะชาร์จพลังงาน
เวลาเรามีการขับขี่
คือเราต้องดูในหน้าจออ่ะเมื่อกี้ไม่ได้มันจะมันจะมี
เออ เวลาเข้าโหมดขับเคลื่อน
คือเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าตอนนี้เขาสั่งงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าหรืออะไรเรื่องเครื่องยนต์เขาจะสลับไปสลับมาโดยที่เราไม่รู้เลยเนี่ยประมาณประมาณนี้รถจอดติดไฟแดงรถวิ่งประมาณนี้อ่ามอเตอร์ไฟฟ้าทำงานเครื่องยนต์ทำงานเครื่องยนต์ดับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานอย่างเดียวเขาจะสลับให้เราอัตโนมัติของไฮบริด
ใช่ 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 ค่ะ
แล้วไม่ต้องไปกลัวว่าจะเสียจะพังและเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยบอกได้เลยว่า อึดและทนอึดและทนนี่คือเรื่องจริงเหมือนกับแบบว่า <coughs> สถิติที่ดูมาหญิงเท่าที่ขายพวก Toyota Camry รุ่นเก่าๆอ่ะช่างก็บอกว่าแทบจะไม่ได้ซ่อมเครื่องของ Toyota Camry เครื่องไฮบริดเลยนะ เขาก็บอกว่าเหมือนแบบว่าเวลาเขาสั่งงานด้วยไฟฟ้าเหมือนเครื่องยนต์น้ำมันเนี่ยเหมือนเขาได้พัก
อืม เขาพักเออ
แล้วมอเตอร์ไฟฟ้าสั่งงานเวลามันเงียบ
ค่ะ
เนี่ยคือเหมือนกับแบบว่าเขาได้ได้ได้พักบ้างแต่รถน้ำมันเนี่ยรถสตาร์ทติดก็คือทั้งวันทั้งคืน
อือฮึ ใช้เครื่องตลอด
ก็ต้องใช้เครื่องยนต์ตลอดเนี่ย
ค่ะ
แล้วทำให้ตัวไฮบริดเครื่องยนต์จะทนทานกว่าสถิติอะสถิติไปเช็คได้เลยถามคนที่เล่นรถไฮบริดอะว่าเครื่องยนต์คัมรี่รุ่นเก่าๆอะได้ไปฟิตไหม
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
ประมาณนี้เออที่เขาไปเปลี่ยนกันเรื่องเรื่องแบตเตอรี่ใช่เคลมแบตเตอรี่เรื่องไฮแค่นั้นเองเนี่ย
เดี๋ยว ค่ะ ใช่ อะ
หน้าตาเครื่องยนต์นี้ประมาณนี้นะ
ตรงนี้แหละมั้งที่เป็นไฟฟ้าใช่ไหมคะ?
ใช่ควบคุมกล่องเลยอยู่ตรงนี้แล้วก็ สีส้มๆปลั๊กสีส้มๆก็จะอยู่ข้างในสังเกตง่ายๆไฮบริดจะเป็นข้างในจะมีสัญลักษณ์พวกปลอกพวกพลาสติกอะไรต่างๆจะเป็นสีส้มออกมาถ้าเป็นเครื่องยนต์ธรรมดาจะไม่มีไม่มีอยู่มุมนี้อีกหน่อยหนึ่ง มุมนี้อีกหน่อยหนึ่งแอร์เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์นะตัวนี้ ใช้งานง่ายตัวนี้ไม่ต้องไปรอชาร์จไฟนะไม่ต้องไปเสีย่
ใช
ไปรอเทศกุ้งเทศกาลแวะเข้าปั๊มห้านาทีไปละ
ไปเลย <chuckles>
<laughs> เติมน้ำมันห้าร้อยพันหนึ่งเต็มถังไปละแล้ววิ่ง่
ใช
เติมเต็มถังทีก็วิ่งได้หลายร้อยโล
วิ่งยาว
วิ่งได้ยาวๆได้หลายร้อยโลตัวนี้ประหยัดตัวนี้ประหยัด
ๆ ค่ะ
ตัวนี้ได้ร่วมยี่สิบนะหญิงตัวนี้ได้ร่วมยี่สิบตัวนี้ประหยัดแค่นี้ก็พอแล้ว
อ๋อ
นะคือ ความประหยัดแค่นี้พอแล้วมันเราไม่ต้องมานั่งอ่าแล้ววันข้างหน้าเวลาขายเนี่ยไฮบริดเนี่ยมันมีไฟแนนซ์รองรับมันมีคนรองรับ
ใช่ อือฮึ
เขาไม่กลัวเขาไม่กลัวใช่มันเป็นประมาณนี้ไงมันค้าโตโยต้าเนี่ยเขาผลิตมายาวนาน
มีคนหา ค่ะ ใช่ ค่ะ
เนี่ยเป็นประมาณนี้เราเจ้าของร้านเรายังใช้พวก ไฮบริดเลยเออแต่เรื่องรถไฟฟ้าเราไม่ต้องพูดถึงนะคือมันเป็นมันเป็นดาบสองคมก็คือใครชอบก็ซื้อได้เพราะกระแสรถไฟฟ้าทุกวันนี้ก็มาแรงนะ
ไฮบริด ใช่ ค่ะ ใช่
เออแต่เพียงแต่ว่ามันต้องรอเวลานิดนึงนะถ้าเราจะใช้เนี่ยคนอื่นยังไงไม่รู้นะหญิง เรารอโตโยต้า ให้เขามาแต่ถ้าล็อตแรกเนี่ยเขาบอกว่า
รถไฟฟ้า อย่าพึ่ง
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเป็นเครื่องยนต์สันดาบหรือ อ่าแต่ตอนนี้รถเปิดค่ายใหม่มันเป็นดาบสองคมแต่หลังบ้านพูดภายในพี่น้องเนี่ยพูดได้นะก็คืออ่าเขาบอกว่าอันนี้เราพูดภาพรวม <coughs> รถเพิ่งเปิดตัว เปิดเครื่องหรือเปิดตัวมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหนูลองยาอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่ารถยี่ห้อไหนไม่ได้ว่าแบรนด์ไหนคือทุกแบรนด์เขาดีหมดแต่เพียงแต่ว่าเวลาช่วงสับเปลี่ยนนี่คือภาษารถ
อืม แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง อือฮึ ค่ะ
เทคนิควิชาการที่เขาคุยเรื่องภาษารถ
จริง ๆคือทุกยี่ห้อเออทุกยี่ห้อ
เขาบอกว่าทุกยี่ห้อไม่ได้ว่ายี่ห้อนี้ดียี่ห้อนู้นไม่ดีอันนี้คือผมบอกว่าภาพรวมโดยรวมๆถ้าว่ารถเขาเปลี่ยนโฉม
ใช่ ค่ะ
อันดับแรกที่เขาทดลองผลิตออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนูลองยาคำว่าหนูลองยาณที่นี้ไม่ใช่ว่ารถเขาไม่ดีรถเขาดีแต่เพียงแต่ว่าพอเปิดตัวปั๊บเนี่ยทุกอย่างเขาเปลี่ยนโฉมใหม่หมดนะ
ใช่ ใช่
แล้วเขาจะมาดูว่าอะไรเป็นจุดบอดถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะ สามปีสองปีสามปีจะเช้น
ค่ะ
อ่าห้าปีเปลี่ยนโฉม
อ
พอรถืเนี่ยเปิดตัวมาพอสองสามปีถ้าคนอยู่ในยุคยี่สิบกว่าปีจะสามสิบปีรุ่นก่อนเมื่อก่อนน่ะถ้าเปิดทำเต็นท์มาจะรู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยรถไม่ได้เช้นเนี่ยสองปีเข้าสามปี
ม ค่ะ
จะเช้นหนึ่งครั้งพอเช้นครั้งที่สองเข้าห้าปี แล้วเขาก็จะเปลี่ยนโฉมสมัยก่อนจะเป็นประมาณนี้เลยแต่พอมาตือนหลังเนี่ยมันไม่ได้หญิงเขาบอกว่าค่ายนู้นก็เช้น
อ ม ค่ะ
<laughs> ค่ายนี้ก็เช้นถ้าไม่เช้นสู้ก็ขายไม่ได้นี่นี่คือภาษาป้ายแดงมันเป็นประมาณนี้ทุกวันเนี่ยเช้นบ่อยมากกว่าสมัยก่อน
อืม
สมัยก่อนค่ายรถก็น้อยนะแล้วเวลาโหเราเอารถมือสองมาขายนะหญิงสมัยก่อนเมื่อยี่สิบกว่าปีจะสามสิบปีที่แล้วป่านรถรุ่นใหม่เขาจะเปลี่ยนโฉมไปอะไรโอ้เราก็ขายรถรุ่นเก่าอยู่งั้นแหละแล้วสมัยก่อนเต็นท์ก็น้อยคู่แข่งก็น้อยไม่เหมือนสมัยนี้เวลาขายอ่ะมันขายอยู่หน้าเดิมๆมาหญิง
อืม ค่ะ
มันไม่ค่อยมีรถอะไรออกมาเป็นเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นประมาณนี้แล้วก็ขายกันอยู่ในไทยรถนำเข้าก็ไม่ได้เยอะเหมือนสมัยนี้พอโลกมันเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนรถนำเข้าเข้ามาอะไรโอ้โหทุกวันนี้
อืม ค่ะ เช้งจนงง
เชื่อป่ะอยู่ยี่ห้อนี้ไม่ใช่อยู่ <laughs> อยู่วงการนี้มา อยากอยากจับยี่ห้อรถไม่หมดเลยหญิงยิ่งรถจีนทุกวันเนี่ยบอกได้เลยว่าบางทีเนี่ยเราบอกเอ้ยรุ่นนี้ออกมาอีกแล้วรุ่นไหนวะเนี่ยอ่ะบางทีเราเราเราต้องสังเกตว่าเฮ้ยรุ่นไหน <laughs> คือเขาออกมาไวมากออกมาไวจนจนเราตามเขาไม่ทันเนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ยเออเนี่ยอย่างเงี้ยเล่นได้เลยนะไฮบริดเล่นได้เลยเนี่ยมีพี่มีน้องเล่นได้เลยแล้วเป็นค่ายของโตโยต้าเขาเอออย่างเงี้ยรถไฟฟ้าเขาก็ดีนะแต่เพียงว่าอดใจรอเขาอีกนิดนึง
ใช่
ถ้าสมบูรณ์แบบเนี่ยรอให้โตโยต้าเขาลงมาลงมาแล้ว เราเอาใช้แน่นอน เราเอาใช้แน่นอนแต่อย่างเงี้ยเออรอให้โตโยต้าลงเหอะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะเรา คงไม่ไปออกป้ายแดงหรอก เพราะอาชีพเราอยู่วงการนี้นะเราออกมามันก็ขาดทุนไงเพราะรถเราก็เยอะแยะมากมายเราก็รอให้ลูกค้าเขาออกและเราก็รอซื้อสภาพสวยๆหญิงนะให้เขาใช้ไปน้อยๆไมล์น้อยๆเพราะรถในร้านเราเนี่ยเราพยายามคัดไมล์น้อยๆอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็ซื้อมาก็เหมือนว่าเอามาลองขับเขาด้วยนะแล้วก็เรียกว่าลองขับเขาด้วยแล้วก็ขายเนี่ยมันเป็นประมาณนี้ก็คือเราไม่เสียหายเพราะว่าหนึ่งเราซื้อมาอันดับแรกเลยเนี่ยเราซื้อมาขายแต่เวลาช่วงจอดเนี่ยเราเหมือนว่าเอารถเนี่ยไป test drive
อืม ค่ะ ใช่ ได้ ทดลองขับ อืม
ทดลองขับแล้วเวลาเราจะรู้ข้อดีข้อเสียของรถยนต์และเราก็มาเล่าสู่กันฟังใช่ปะพอเราได้สับเปลี่ยนผ่านรถเข้าไปเนี่ยเราก็จะมาบอกใช่ปะว่าเออรถตัวเนี้ยโอเคพอเขาผ่านยุคผ่านอะไรมาเนี่ยข้อดีข้อเสียมันดีอย่างงู้นดีอย่างนี้อะไรประหยัดน้ำมันอะไรกินน้ำมันอะไรประมาณเนี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พูดหมดไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ ใช่ ใช่
บางทีข้อเสียของรถแต่ละรุ่นมันก็มีเยอะใช่ปะแล้วเวลาเราพูดออกไปเนี่ยถามว่ามันก็ไม่ดีหนึ่งเวลาพูดคือลูกค้าเนี่ยเขาอยากรู้เอ้ยพูดมาเลยว่าไอ้ยี่ห้อไหนจะได้ไม่ต้องไปซื้อมาคือถ้าถามว่าหนึ่งรถเขาผลิตออกมาบางทีเนี่ยคือเดี๋ยวเราเดือดร้อนคือรถเขาอะเราไปโจมตีเขาได้ยังไงถูกปะ
ใช่ ใช่ๆ
มันเป็นประมาณนี้คือหนึ่งทำให้ชื่อเสียงเขาเสียหายมาวงการในโซเชียลบางครั้งมันผิดพรบคอมพิวเตอร์ตรงนี้เราก็ต้องระวังระวังคำพูดของเราเนี่ยถึงบอกว่าเราพูดได้ประมาณหนึ่งเนี่ยอะไรที่ไม่สมควรพูดก็อย่าไปพูดโจมตีคนอื่นเขาถูกปะพูดให้เป็นกลางที่สุดเนี่ยมันเป็นประมาณนี้เราจะพยายามแยกแยะให้กับลูกค้าแต่เพียงแต่ว่าเราก็พูดได้ประมาณนี้เนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะเราก็ไม่อยากจะแบบว่ามีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังลูกค้าบางทีไม่ต้องไปศึกษาเลยนะหญิงเราอยู่วงการนี้เราก็มาเล่าสู่ให้ลูกค้าฟังคอยติดตามเราไว้เรามีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องอะไรเนี่ยเราก็จะมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยเป็นประมาณนี้นะเอออ่ะ
ใช่ ค่ะ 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 ใช่ ก็จะประมาณนี้
อืม ก็ประมาณนี้นะวันนี้ก็คืออ่ะเดี๋ยวดูที่วันนี้ก็เย็นแล้วเดี๋ยวได้กลับบ้านกันห้าโมงครึ่งแล้วตอนนี้เอออ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็คืออยากจะเอาคันนี้มาจัดจัดโปรให้นะตั้งหน้าร้านอยู่ห้าเก้าเก้าวันนี้ก็ลดไป
เนาะ ไม่มีอะไรแล้ว ห้าโมงครึ่งค่ะ ใช่
สามหมื่น ไลน์นี้ก็เหลือ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ก็คือรถคันนี้ผมคัดมาแล้วคือเป็นรถที่ดีนะผมวิทยาการันตีเนี่ยคือถ้าคันไหนผมบอกว่าดีก็คือซื้อใช้ได้เลยนะก็คือไม่ต้องไปจับใบดำใบแดงไม่ต้องไปตะเวนหาเสี่ยงรถชนรถคว่ำรถกอไม้เนี่ยมันเป็นประมาณนี้ก็คือถ้าเชื่อใจผมนะก็ถ้าเป็นคนที่เล่นรถประหยัดน้ำมันประมาณนี้ที่จะเล่นพวกอะไรนะ ซี เอช อาร์ Honda ก็อะไรนะ เอช อาร์ วี
เอช อาร์ วี
อ่า Toyota ก็ ซี เอช อาร์ มันเป็น
ไทยเดียวกัน
Hatchback ห้าที่นั่งเหมือนกันก็คือป้ายแดงราคาเขาสูสีกันเป็นรถใช้เดียวเกรดเดียวกันแล้วแต่ว่าใครจะเป็นสาวก
ค่ะ
Honda หรือ Toyota นะ เอช อาร์ วี เขาก็ดีเล่นได้เลย Toyota CHR ก็ดีเล่นได้เลยเนี่ยสองรุ่นเนี่ยมันเป็นประมาณนี้และทุกวันเนี่ย CHR เอ้ย
ใช่ค่ะ
เอช อาร์ วี ดิ
เอชอาร์วีไฮบริดแล้ว
ก็มีไฮบริดเข้ามาแล้วตัวโตโยต้าเขานำร่องเขานำร่องมาก่อน
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นอ่าปีเก่าๆ ไม่ใช่ตอนนี้ C เอช อาร์ วี ดินะเขาจะมีเฉพาะเครื่องเบนซิน เครื่องเบนซินพันแปดใช่
ใช่เอชอาร์วีเป็นเครื่องเบนซิน
และตอนหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนโฉมใหม่แล้วก็มาต่อสู้กับโตโยต้าเพราะเนี่ยคือป้ายแดงเนี่ยเขาก็ต้องแข่งขันกันหญิง ไม่ใช่ว่าเขามาแข่งขันกับมือสองเขาไม่ได้แข่งขันกับพวกเราป้ายแดงเขาแข่งขันกันเอง คือบางเนี่ยทุกวันเนี่ยถ้าใครดูข่าวสาร ป้ายแดงแข่งขันกันจนนะ ก็คือก็มีข่าวว่าปิดตัวบ้างอะไรบ้าง เป็นเพราะเศรษฐกิจบ้างอะไรบ้างมันเป็นภาพรวมๆนะเราก็ไม่ต้องไปว่าเขาก็คือทุกค่ายเขาผลิตรถยนต์มาเขาก็ไม่อยากปิดตัวหรืออะไรหรอก เราก็เขาก็มีเรื่องเบื้องหลังของเขาเหตุผลของเขาภายในของเขานะ
ค่ะ
เราไม่สามารถไปก้าวก่ายเขาได้อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ยเออเนี่ยเพราะว่าเขาก็ต้องแข่งขันกันนะป้ายแดง
อา ค่ะ
เออเพื่อความอยู่รอดธุรกิจวงการธุรกิจรถป้ายแดงเนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ยเออ
ใช่
เนี่ยก็คือวันนี้ก็ขอฝากคันนี้ไว้นะก็คือถ้าใครหา CHR อยู่เนี่ยคันนี้ผมแนะนำเลยนะก็คือไม่ผิดหวังแน่นอนผมวิทยาการันตีให้ได้รถดีไปใช้แน่นอน ผมคัดมาให้เลยคันนี้รถดีจริงเนี่ยอย่างเงี้ยเออซื้อไปก็ไม่ต้องพะวงไปเสียไปซ่อมนะแล้วรถชนรถคว่ำรถน้ำท่วมรถกองไมล์คือผมคัดมาให้เลยอย่างเงี้ยอ่ะวันนี้ก็ขอฝากตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีรถอะไรมาจัดโปรก็คอยติดตามไว้แล้วเดี๋ยวจะมาจัดโปรให้ไปใช้กันก่อนปีใหม่นะเออก็ก่อนจากลาก็เหมือนเดิมนะก็คือฝาก
ค่ะ ใช่ ค่ะ
สิบเก้า โพธิ์ศรีทองไว้ในหน่อยหนึ่งก็คือนึกถึงรถสวยสภาพดีต้องที่นี่เลย สิบเก้า โพธิ์ศรีทอง ชื่อนี้ผมไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ